สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชมครับการใช้เครน UNIC นะครับซึ่งเป็นเครนญี่ปุ่นนะครับน้ำหนักอยู่ที่ ห้า ตันนะครับแล้วก็ สาม ท่อนนะครับนี่ครับวันนี้จะพาชมเป็นเครนรุ่นนะครับ ครับวันนี้พาชมเป็น สาม ท่อน คุณลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกการใช้งานได้ตั้งแต่ สาม ท่อน สี่ ท่อน ห้า ท่อน สามารถเลือกได้นะครับคุณลูกค้าแล้วแต่การใช้งานนะครับวันนี้เราก็จะติดตั้งในรุ่น FRR สองร้อยสิบ ซึ่งเป็นรุ่นยาวพิเศษคือช่วงบรรทุกเนี่ย หกจุดห้าเก้า เมตรนะครับเว้นระยะเครนนี้ประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับเพราะว่าเครนตัวนี้คือเป็นเครนใหญ่ ห้า ตันนะครับแล้วก็กระบะก็จะเหลืออยู่ที่ ห้าจุดห้าเก้า เมตรนะครับ ก็จะขอรีวิวพาไปชมนะครับเริ่มตั้งแต่เราต้องไปสตาร์ทรถก่อนนะครับสตาร์ทรถก่อนแล้วก็จะใส่เหยียบคลัตช์ใส่เกียร์ฝากนะครับ ครู่เดียวนะครับ มาชมกันครับ เริ่มแต่เปิดรถนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็น FRR สองร้อยสิบ นะครับเป็นเบาะถุงลมด้วยนะครับตัวนี้ครับ เริ่มแต่เราสตาร์ทนะครับก็เหยียบคลัตช์สตาร์ทได้เลยนะครับ เมื่อรถติดแล้วนะครับตัวนี้ก็ เวลาเราใช้เครนตัวนี้ จะต้องผ่านที่ติดตั้งเกียร์ฝากไว้แล้วนะครับเรากดสวิตช์เกียร์ฝากเลยนะครับตัวนี้มีคันเร่งไฟฟ้าด้วยนะครับ เมื่อเราใส่เกียร์ฝากแล้วเนี่ยก็จะมีสวิตช์นะครับที่หน้าปัดนะครับ เนี่ยขึ้นเหมือนคำว่าสี่คูณสี่อย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ แต่ถ้าเมื่อเราเลิกใช้หรือว่าเลิกใช้เครนแล้วเราต้องปลดล็อกเกียร์ฝากเพื่อให้รถวิ่งปกตินะครับถ้าวิ่งคาเกียร์ฝากแบบนี้ไปเลยในรถจะอาจเสียหายได้นะครับตัวนี้ครับ แล้วเราก็ปล่อยคลัตช์ตอนนี้เราก็จะไปใช้งานของเครนนะครับ ผมไปเริ่มด้านซ้ายก่อนนะครับ ก็คือจะเริ่มเอาเท้าช้างลงนะครับ ซึ่งเท้าช้างนี่มีประโยชน์ก็คือ ช่วยพยุงตัวรถ ไม่ให้ตัวรถมาลงที่ยางมากเกินไปนะครับก็คือเราสามารถยกตัวนี้ได้นะครับ เริ่มตั้งแต่เราปลดล็อกนะ สวิตช์ปลดล็อกนะครับ แล้วก็บีบล็อกตัวนี้ครับบีบข้าง ยืดออกมานี่ยาวสุดนะครับเราเอาแค่ตรงกลางก็พอ ล็อกสองนะครับแล้วเราก็จะยืดเท้าช้างนะครับตัวนี้ครับลงที่พื้นพื้นต้องแข็งแรงนะครับตัวนี้ครับถ้าไม่ใช่เป็นปูนนะครับต้องเป็นเหล็กรองนะครับ นะครับเพื่อความแข็งแรงแล้วก็ความมั่นคงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเท้าช้างลงนะครับ สวิตช์ปิดเปิดไปได้นะครับ อันนี้เรายืดเท้าช้างเลยนะครับนี่นะค่อยๆยืด ถึงน้ำหนักพื้นปุ๊บเนี่ย ตัวนี้จะรับน้ำหนักของตัว body รถนะครับเพื่อให้มันไม่ลงที่ยางนะครับเอาขึ้น ประมาณนี้ครับ นี่ครับแล้วก็จะไปที่ด้าน รถนะครับเพื่อเอาเท้าช้าง น้ำหนักนะครับเวลายกเครนยกของนะครับ ปลดล็อกนะครับ แล้วก็บีบล็อก โอเคล็อกเดียวครับ แล้วก็เอาลงนะครับเท้าช้าง อันนี้ก็เอาเท้าช้างขึ้น เนี่ยครับ เนี่ยครับจะพอดีเพราะตอนนี้คือน้ำหนักของเครน น้ำหนักของ body รถจะอยู่ที่ตัวเท้าช้างเกือบหมดเลยนะครับสังเกตว่ายางตัวนี้ก็จะเป็นปกติขึ้นนิดนึงได้ครับเดี๋ยวขึ้นให้ดูครับ นี่ครับยางจะไม่ต้องรับน้ำหนักเลยครับน้ำหนักที่เท้าช้างทีนี้วิธีการใช้งานนะครับตัวนี้ก็จะมีแตรนะครับ ครับปิดเปิดได้นะครับตัวนี้ครับ แล้วก็นี้เป็น สวิตช์ไฮดรอลิกควบคุมนะครับ อันนี้เป็น เท้าช้างด้าน ซ้ายด้านขวานะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวหมุนนะครับหมุนเดี๋ยวลองหมุนให้ดูครับ นะครับหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ นะครับลูกค้าสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ ก่อนอื่นก็จะเอาเป็น หูล็อก นี่ครับ เปิดของตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้เรายืด นะครับหูสำหรับบรรทุกสินค้านะครับ แล้วก็จะโยก โยกขึ้นหรือว่าโยกลงได้นะครับ นี่ครับ ถ้าเราหยุดนะครับหรือว่าเปิดต่อนะ นี่ครับ แล้วเวลาเราจะยืดของตัวท่อนนะครับมีสามท่อนนะครับตอนนี้เป็นหนึ่งท่อนอยู่ ก็จะเป็นเปิดได้ เดี๋ยวเรายืด ยืดสายสลิงก่อนนะครับ นี่ครับ สายรับน้ำหนักนะครับ เนี่ยครับเวลาเรามาถึงนี่ปุ๊บเนี่ย จะอธิบายก่อนนะครับกรณีอย่างเงี้ยถ้าเกิดเรามีสินค้าในรถนะครับเราก็เอาขอเกี่ยวนะครับ สินค้าได้เลยนะครับแล้วก็สามารถยกขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวลองไปยกต่อนะครับ การยกก็จะเป็น นี่ครับ แล้วเวลาเรายืดนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นท่อนที่หนึ่งนะครับกำลังจะยืดเป็นท่อนที่สองนะครับเครน UNIC ห้าตันนะครับ อันนี้เรากำลัง โยกอยู่นะครับ นี่ครับ ตัวลูกสูบเครนก็จะยืดออกไปนะครับตัวนี้ครับ เร่งได้ครับ เดี๋ยวเรา เราต้องยืดตัวหูสำหรับ หิ้วสินค้าหรือว่าดึงสินค้าขึ้นนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับเรายืดออกมาก่อนนะครับ แล้วเราค่อย ยืดเครนอันนี้เป็นท่อนที่สามนะครับ ท่อนหนึ่งแล้วท่อนสองแล้ว ท่อนสามแล้วนะครับ นะครับ สุดแล้วนะครับ ส่วนนี้เราก็จะมาลองยกดูนะครับ ก็จะเป็นนี้หมุนได้ เอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับแล้วก็เราก็จะมานะครับ ตัวนี้จะเลย body รถนะครับ นี่ครับ นี่ครับ body รถเดี๋ยวพาไปชมนะครับ สัมภาระหรือว่าตัวสินค้านะครับเมื่อเกี่ยวขึ้นเราก็สามารถยกขึ้นนะครับแล้วก็เลื่อนเครนนะครับ เอาไปใส่ตัวรถได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ การใช้เครน UNIC นะครับเครนญี่ปุ่นนะห้าตันนะครับ นี่ครับ ผมขออนุญาตยกขึ้นก่อนนะครับ เรายกนะครับ นี่ก็ลองยกให้ดูนะครับ นี่ครับ แล้วถ้าเกิดเรา เราจะกดเข้ามานะครับก็คือ ต้องดึงสลิงเข้านิดนึงนะครับ ก็พาชมนะครับ เวลาเราใช้ก็คือเผื่อลูกค้าจะยกของด้านข้างก็หมุนได้นะครับนี่ครับ หมุนไปด้านข้างได้จะมาด้านนี้ก็ได้ครับ อ่าในหมุนมานะครับ นี่ครับ แล้วแต่การใช้งานนะครับตัวนี้ครับครับ เผื่อเอาของลงได้นะครับตัวนี้แล้วแต่คุณลูกค้านะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเอานี้เราก็จะเอา ตัวสินค้านะครับเกี่ยวที่ตัวหูนี้นะครับ แล้วก็สลิงก็สามารถดึงขึ้นได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมลองม้วนเก็บนะครับ อันนี้เราเก็บสลิงแล้วนะครับ ครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นการพาชมการใช้เครนนะครับยูนิคห้าตัน ในรถรุ่น FRR สองร้อยสิบ นะครับก็สำหรับท่านที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ Facebook somnuekisuzuonline YouTube สมนึกอีซูซุออนไลน์เบอร์มือถือ ไอ ดี ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ